เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนจะลำบาก
เขารออยู่นู่นไง
พิมมาลา
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราได้เจอกันแบบนี้
ฉันบอกแล้วไง ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ที่สวนขวัญ
แต่ถึงคุณจะแยกเราออกจากกันนะ เราสองคนก็ยังเป็นคนคนเดียวกันอยู่ดี
นั่นแหละที่ฉันต้องการ นายสามารถโกหกทุกคนได้หรือแม้แต่นางฟ้าอย่างฉัน แต่นายไม่สามารถโกหกตัวเองได้ ฉันมีคำถามอยากจะถามนายสองข้อ ข้อแรกคือ ระหว่างที่นายถูกฉันสาปให้กลายเป็นผู้หญิง นายได้เรียนรู้อะไรขึ้นมาบ้างไหม
โอเค ผมยอมรับนะ ว่าการที่ได้กลายเป็นผู้หญิงเนี่ย มันทำให้ผมเข้าใจหลายๆอย่าง ต่างไปจากเดิมเยอะเลย ที่คุณบอกว่า เป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก มันเป็นเรื่องจริงที่สุดเลยอะ
ใช่ ไหนจะโดนดูถูก แถมยังต้องระวังพวกหื่นกามอีก และที่เลวร้ายที่สุดนะนะ ก็คือพวกที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงกว่า แล้วใช้กำลังทำลายพวกเรา
พี่จะพาไปขึ้นสวรรค์
อย่าด้วยเดี๋ยวก็ฟ้าผ่า
ฉันอยากรู้นะ ว่าถ้าไอ้สองคนนี้ลุงเป็นผัวมึงเนี่ย มึงยังจะปากเก่งอยู่ไหม
แสดงว่าบทเรียนคราวนี้ทำให้นายเข็ดขยาด จะไม่กลับไปก่อกรรมทำเข็ญกับผู้หญิงอีกแล้วใช่ไหม นี่คือคำถามข้อที่สองของฉัน
ผมชดใช้หนี้ไปหมดแล้ว ผมจะกลับไปก่อหนี้อีกทำไมล่ะ แล้วที่สำคัญนะ ผมมีคนที่ผมรักจริงรอผมอยู่
หลังจากเป็นพิมมาลาแล้ว เราก็รู้แล้วว่า มนุษย์สูงต่ำกว่ากัน ด้วยคุณงามความดี ไม่ใช่ที่เพศ
ฉันดีใจ ที่ได้ยินคำพูดคำนี้ เอาล่ะ นับจากนี้ นายจะได้กลับไปเป็นเพรียวโดยสมบูรณ์
ลาก่อนนะ พิมมาลา
ฉันหวังว่าคุณคงไม่ทำให้ลำพาโกรธ จนต้องกลับมาใช้ร่างฉันอีกล่ะ
Yes. Yes. Hmm.
พี่ยอมรับนะคะ ว่าพี่ไปไปมามาอยู่กับเพรียวเขาตลอด แต่ที่แน่ๆพี่กับเพรียวไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะเราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
แล้วทำไมพี่พิมพ์ถึงไม่บอกน้ำล่ะคะ
พี่เองก็มีเหตุผลส่วนตัวอยู่หลายอย่างนะคะคุณน้ำ บางอย่างพี่ก็บอกคุณน้ำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆวันหนึ่ง พี่ก็ต้องจากคุณน้ำไปอย่างหมดโอกาสที่จะได้พบคุณน้ำอีก ถ้าจะให้ดีนะคะ สู้เราลาจากกันแบบนี้ดีกว่า
ทำไมพี่พิมพ์พูดแบบนี้ล่ะคะ หรือว่า พี่พิมพ์ป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะคะ
เพรียวมาแล้วค่ะ คุณน้ำ ถ้าคุณน้ำสงสัยอะไรก็ถามเพรียวได้เลยนะคะ พี่คงต้องไปแล้วล่ะ คุณน้ำรักษาตัวด้วยนะคะ
พี่พิมพ์ก็เหมือนกันนะคะ
โชคดีนะคะคุณน้ำ เรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปหมดแล้วล่ะ พี่ต้องไปแล้วล่ะ
คนคนเดียวก็มีใจดวงเดียว แต่ว่าฉันให้เธอ ไม่ว่าเหตุผลใด เธอจงอย่าสนใจ แค่เธอรับไป ไม่ขอสิ่งตอบแทน ไม่ได้คิดหรือว่าแฝงสิ่งอื่นใด ไม่ถามว่าเธอรักใคร เธอจะรักฉันไหมไม่แค่ แค่เพียงคนคนนี้ ยิน